เจ
ทันใช่ปะล่ะพี่
ลองมาดูสิ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ลองมาดูดิ
อ่าทัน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 
แล้วทัน
ทุกคนเล่นอะไรกัน
เล่นในเดนครับ
ไม่ได้มี
เฮ้ย
เอา
อุ้ยเร็ว
เอาแล้วไหนเจอเหนื่อยแล้วเนี่ยเอาแล้ว
มันไม่มีคนอื่นให้ไล่แล้วเหรอ
ไม่รู้เดินเดินมั่ว
พี่แปม
เออ
เดินมั่ว
ใคร ใครเด่น
อันนี้เดินเดินมั่วแบบจริงๆจังๆนะเนี่ยเดินมั่วจริง
อันนี้ที่เต็มหรือยังครับ
เต็มแล้วครับ
เป็นห้าคนแล้ว
เต็มแล้วครับ
อ๋อ
ไอ้
เฮ้ยพวกแกใส่
อย่ามาไล่กู ยอดหยุดการกระทำที่เป็นบาปของเจ้าซะ
ใช่ค่าบาปอยู่เนี่ยค่าช่วยแล้วมันไม่ต้องสั่ง
เดี๋ยวนะพรุ่งนี้
หยุดเลย หยุดการกระทำที่เป็นกะหรี่ของเจ้าซะ
อะไรนะ
เดี๋ยวนะไอ้ นิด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  ถ้าจะถ้าจะเข้า skin เล่นวันพรุ่งนี้อ่ะคือ มันไม่ได้แล้วอ่ะดิเพราะว่าสิทธิ์มันจะแบบ มันจะหมดแล้วอ่ะ
อะไรจะหมด
สิทธิ์การแชร์ skin จะหมดแล้ว
อ๋อ โอเค
ว่าจะวันวันอังคารได้ไหม
วันอังคาร
วันอังคาร
เดี๋ยวนะ
เออ
รอ เค เอฟ ซี กูขอร้อง
พรุ่งนี้ถ้าไอดีมาแล้วไม่รู้จะเล่นคิวได้หรือเปล่าได้คิวที่วันอังคารแล้วเต็ม
เอาเหรอ
โอ้โหต่อหน้าเลย
คือไม่มีเหตุผลอะคือมันไม่มีเหตุผลเลยอะ
แล้ววันแล้ว คือแบบจองคิวเข้าไปแล้วใช่ปะ
ใช่จองไปแล้วพรุ่งเนี้ย
เอาแล้วฉัน
อ่ะ เดี๋ยวนะ
อย่าบอกว่ากลับ
เพราะแต่ว่า
กลับวันจันทร์ผมว่ากลับพรุ่งเนี้ย อย่าบอกว่ากลับพรุ่งนี้
ลืมเก็บ
ไม่ฉันไม่ได้กลับพรุ่งนี้
เฮ้ย
เปิดไปเปิดไป
ลืมเก็บ
เด
ลืมเก็บ
ประมาณ
อันนี้ใช่โรงแล้ว
เดี๋ยวกี้เคลียร์โทรศัพท์อยู่
ใช้ต้องใช้ต้องใช้เพราะเพราะเพราะช่วยอะลำบาก
ใช่นะนี่กูว่าเลยนะกลับกลับเมื่อไหร่นะ
ไม่ได้ไม่ไม่คือจะบอกว่าไอ้วันพรุ่งคือสิทธิ์แชร์ skin จะหมดแล้ว
ตอนแชร์จัดการตรงนี้ก่อน
มันนับแค่มันมันนับแบบแบบไอดีนึงอะแชร์ได้วันละห้าใช่ปะล่ะ
ใช่ใช่
แบบได้วันละห้าแล้วตอนนี้ฉัน
เหี้ยอะไรมากูเด็ก
น่าจะเหลือแค่ skin น่าจะกิน ไอ้สิทธิ์แชร์ skin น่าจะเหลืออันเดียวแล้วมั้ง
เฮ้ยไฟโลกันเฮ้ยไฟโลกัน
ฮ่า
ใครอะ
คือจะเก็บก็คือจะเก็บใช้ skin สำหรับพรุ่งนี้ใช่ปะไอ้สลับสลับไอ้ อ่าคืนวันจันทร์โอเค
อืมอืม
อืม
เฮ้ยใครอะใครอะ
ใครอ่ะไม่รู้
มันพังกล่อง
ใครไม่รู้กูไม่รู้จัก
ไอ้ของพวกเนี้ยจองคิวไว้ตั้งแต่สองทุ่มสองทุ่มยันห้าทุ่ม
เล่นในเลิกตามกูทีเถอะขอร้องมันมันเป็นอะไรกัน
คือมันมันรีไงมันรีแล้วค่อยแบบหาคอนเทนต์ตอนนั้นก็ได้ แต่ถ้าเกิดแบบเอาเอาตอนไลฟ์เลยอะไม่น่าได้
อืมอืมอืม
จะเป็นแบบไอ้
โอ้ยไอ้สัตว์
เอ้า
รอรอเพื่อน
ทำไมทำไมเอ่ออะไรว่ากองหน้าหน้าตาเปลี่ยนไปทำไมหน้าตากองหน้าเปลี่ยน
เฮ้ย
อะไรเราจะแต่งหน้า
พี่หยอยมีขวาปะ
ไม่มี ไม่มีพี่ไม่มี
โอ้ยเชี่ยมาก
อ้าว
ไปดิไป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 
ได้เชี่ยมาก
เออให้ให้ได้ใช้ไทยให้ได้ใช้ไทย
ก็ก็เห็นคนก็เห็นคนล้ม
มันมันจะเทเลยมันจะเทเลย
ได้เวลาเป็นได้เวลาเป็นภัยสังคมได้เวลาเป็นอ่ะ
ไปร้านแถวนั้นนั่นใครนะ
ความอับอายที่ไม่สามารถเปิดเผยให้ใครได้ผม
อ้าว
โบ
What? What?
มันหลังแมทหลังแมทมาถึงหลังแมท
เออโอเคโอเคโอเค
มันมันจะเทเลยมันจะเทเลย
ได้เวลาเป็นได้เวลาเป็นภัยสังคมได้เวลาเป็นอ่ะ
ไปร้านแถวนั้นนั่นใครนะ
ความอับอายที่ไม่สามารถเปิดเผยให้ใครได้ผม
อ้าว